สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูเกษราพรหมเขตนะคะ คุณครูจิ๊บนั่นเอง วันนี้คุณครูจิ๊บมีคำคล้องจองนะคะ ขับยานพาหนะนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ ขับรถ ขับเรือ รถไฟ ขับมอเตอร์ไซค์ขับจักรยาน ขับดีๆ จะกลับถึงบ้าน เมื่อขับยวดยานควรระมัดระวังเอ่ย อีกรอบหนึ่งนะคะ ขับรถ ขับเรือ รถไฟ ขับมอเตอร์ไซค์ ขับจักรยาน ขับดีๆ จะกลับถึงบ้าน เมื่อขับยวดยาน ควรระมัดระวังเอ่ย เป็นอย่างไงบ้างคะ เด็กๆได้ฟังคำคล้องจอง ขับยานพาหนะนะคะ ท่านผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆนะคะ เราได้ขับอะไรคะ มอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยาน เด็กๆก็จะปั่นจักรยานใช่ไหมคะ ผู้ปกครองก็จะขับมอเตอร์ไซค์นะคะให้เราระมัดระวังนะคะ ให้ค่อยๆขับ ค่อยๆขี่กันนะคะ เราจะได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ คุณครูจิ๊บก็ขอฝากคลิปคำคล้องจองขับยานพาหนะกับเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ